มันอดกูไม่ได้
ที่รักที่รัก ทุเรียนยี่สิบโลเนี่ยลูกนี้ลูกสุดท้าย หืม ลูกนี้ลูกสุดท้ายนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผู้หาเงินผู้หาเงินให้กินหิมใหญ่กอมู
โอ้ยยิ้มน้อยๆกูก็กินน้อง
ให้กิน
ว่าแต่มันมีสองยิ้ม
หิม หิมใหญ่กว่า อันขอซื้ออีกได้บ่สองพัน เอามาสองพันมันเบิดแล้วนี่หน่วยสุดท้ายลูกก็กินดีดี
บ่ได้ยินบ่ได้ยิน
เอาสั่งอีกจักสองพันซะเถ่า เนาะ พุ่นน่ะอันบักใหญ่พุ่นน่ะให้เนาะ เนาะ สองพันอีกสองพันเด้อ เด้อที่รัก
บ่ได้ยิน
พุ่นน่ะเอามาเบิ่งพี่น้อง ไง เอามาให้หิมหิมหิมบักใหญ่กว่าหมู่พุ่นน่ะ
ว่าสองหิมน้อยๆแหล่ๆก็ยามัน
โอ้ยเด้อเด้อสั่งอีกเด้อ เด้อเฒ่า เด้อ เด้อ ขออีกยี่สิบโล
อืม
เพราะว่ายี่สิบโลนี่มันเบิดแล้วเด้
มื้อแลงต้องใจหนี
ยี่สิบโลนี่เบิดแล้วก็สิเอาไปให้พระ หน่วยละสองโลสามโลนี่ล่ะอันนี้หน่วยนี่หน่วยนี่หิมนี่นี่ หิมละโลพุ่นเด้นี่นะ เปล่า
เดี๋ยวจะซื้อ
หิมละโลพุ่นน่ะ
เออ
เด้อโอเค โอเคสั่งอีกเด้นี่ อ่ะอ่ะกินกินเอ้ยกินแล้วก็เฮ็ดโอมื้อนี้เด้อ กินแล้วก็ <laughs> กินแล้วเฮ็ดโอ โอ้ยคืออยากแท้เนาะ บ่ทันกินเด้นี่เด็กน้อยกินเบิดอืม ป้าโคตรหวานในหน่อยๆ
อ้าวกูจะได้กินบ่นี่
เอาละเอาละเอาละ
ไม่หรอก